สวายดีสวัสดีครับยกขึ้นสูงๆยกขึ้นส,สขนสวัสดีครับโ้ยไขหไงสวัสดีครับมุนีขาใหไงชิมาเฮดยางมีแมวน้อยเพราะว่าติด,ดรถมานำตั้งแต่อยู่ลาวพี่น้องเห็นต่เสียงแมวมห้องเฮ็ดแมวเมวีมวเม,มวอยู่นึกว่าไอเนียวปัดน้ำฝนเสียงปัดน้ำฝนจนว่าข้ามมาหอดอันฟังไทยจังหูว่าเป็นเมว มาเปิดฝากกระปงรถขึ้นหนังยีดด่รถจัาหูมาเป็นเมียวเมียวมาตั้งแต่นำยูประเทศลาวนะมาไกลแฮงสงสัยยังมายูประเทศไทยค่ะ <า S 2> ยา่กินยังครับกินยังให้ป้ากำลุงบ,บ้งด้วยแซบ,แบบ่แซบโอ้แซบมากโอ้ค่ะหญ่กินมากครับปากกบ้ากำลุงค่ะยญ่กินมากกันองุนแล้วก็เกี๊ยวมังกรเพื่อนมาก,กินเนีเพิ่นมาก,กิน โอ้หั่นให้ปลากระลุงบ้างมากบอกปลากระลุงม่นมากมเราพร้อมมากอมโอ้โซนอะมากครับบันดาในปลากระลุงกินอับ่แซ่บบ่เยี่ยมคอนเซปต์นะ <laughs> เดี๋ยววันนี้สิมาเฮ็ดเมนูพอดีน้องปิ้นได้เมนูเฮดพวกพอนพี่น้องได้เฮดพวกมาอ่าป,ป้าปืนเอามาฝาก ป้าเพิรนเอามาฝากก็เ,เลยสิมาแกงแกงเห็ดพวกเมียวไปไกลๆเลยเอามากวนน้องกินเดอเอ้อเดี๋ยวดีจะไปจับแมวเดอ้อเข้าใจบ่อือย่าจับแมียวแมวสิมาสิมาจับแดวกินเข้าใจบ่เออดีจะจับเดอ้อเ้าปั่นรู้เรื่องได้นึกเหม่ออึ่งกันเราบอกเนี่ยแม่ไปแกงเห็ดพวกเวลาหนั่งเล่นทานนี่เดอ้อเดอ้อเออดีสิดื้อบ่ เดี๋ยวทีชี้ดื้อว่าโอ้บอดื้อดูเรื่องหมดได้คันเขาถามเขาเว้าอย่างกันเพ่าดื้อคันดือดอนด้อนี่บอฟังยังแต่ว่าเวลาบอกเวลาเววอันหูเรื่องหมดเดี๋ยวสิไปแกงเห็ดพวกก้อนพี่น้องแกงเห็ดพวกป้าเปิ้ลเอามาฝากบอได้ถ่ายคลิปให้ป้ากับลุงเบิ้งเลยป้ากับลุงถามหาป้าเปิ้ลน,นะ,นะป้าเปิ้ลก็สบายดีอยู่ ไได้ถ่ายคลิปแม่ปลาเปิ้ลเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวเขาสิถ่ายคลิปกับปลาเปิ้ลเนาะใส่ปลาเปิ้ลเลยปลาเปิ้ลยี่ใส่ปลาเปิเล้ลเ,เ,เดี๋ยวรอบหน้าเขาถ่ายคลิปกับปลาเปิ้ลโอเคปะเนาะเนาะแนะม่ไปแกงเห็ดพวกกันเนะ้าแกงอยู่นี่หนังเบิ้ง,งเดี๋ยวเห็นน้องเอี๋ทีอยู่ก็สีนังกินมากมายอยู่นี่แหละให้แม่กินนะดูป้อนแม่นะดู อ uh huh. แ่บเยี่ยมป้าเปิ้ลเอามาฝากเด้อนี่เห็ดพวกนี่อ่าตอนเฮายยำพันได้ต้มนี่มันเยันเป็นดอกพอดีเลยเดย้พี่น้องมีแต่ดอกจุมจ๊มๆยังสิละมีนจะเป็นดอกหาแต่ขึ้นมาจากดินอดีป้าเปิล้ลเราต้มแ่ฟิดไว้คินฮอดน้องสาวก็เลยเอามาฝากตอนน้องปิ้นเมื่อบ้านพอดีฝนมันตกตกแล้วพอน้องปิ้นกลับมา สองรอบเนี่ยตอนนั้นเมื่อทำหน้าคือกันพอดีน้องปิ้นกลับมาเฮ็ดพวกออกออก็เลยบบได้กินเนี๋ยฮอซิมาแกงเฮ็ดพวกมันนี้ได้ยู้วยหนึ่งแกงเฮ็ดพวกเันมาให้พอดีอันมันบบมียอดมันไหมพี่นอ้องก็เลยได้ได้มากมันมาใส่แต่ว่าแปลกเนาะ เรากินเฮ็ดพวกหวานๆแล้วมากินอันนี้ไส่กะบ๊อกขมเลยไม่ใชโขมขมอุขมมอกหวานแซ่บยวแกงก่อนตามมาเผ็ดกันเด้อบันีเฮ็ดนักกินแรงถ้าน้องที่เยวกัน ใส่แป้งนัวกันกระเด็นเอเดียสยังครับ เล่นน้ำแมียวเมาวะระวังมันกัดอยู่เด้ออาบน้ำให้อยู่ตลอดเมวก็ได้น้องเอลทีมักเล่นเอากะซีไส,ส้หัวสิงไข่พร้อมวาิงเคอร์ถากจมือพี่น้องวคิงเคอร์ เงียนภาษามือยไปกับน้องปิ้นพร้อมเพื่อไปเที่ยวลาวมีสนเผาเมยพี่น้องกระิได้ฟังหูเหลือง <c oughs> เอลที่เอาวางลงน้องวางลงมียอดมันไสแห้งแซบเด้อเนี่เอายอดมาให้มาไสเนี่เอาได้มากมันก็เลยแกงใส่มากมันนี่แหละ มอเขากับฟูดแล้วใส่เนยวแซบกันเนยขคาดบอดได้เด้หนิประแดกกันจนบบุดบอมีน้ำตามมาหุ่งดูไรเยย่ยงเงีย้ยงลูกอืนั่งถ้าไม่ปิ้นเด้อ ยังเห็ดพวกกันเ้อไปทางใดล่ะยูพี่แกงเห็ดพวกว่ได้กินโดนยากคืออยากอยู่ดีวพี่นนอะใส้เป็นนัวใส้ลายแซบหลายใส้น้อยแซบน้อยเครื่องลดเครื่องลดอัน สิบลอนี่แหละคุณแปลข้างนอกแปลข้างนอกไม่แมวให้กินเดอ้อเอาน้ําไม่แมวเปิดให้เปิดเอาอยู่ตู้เย็นเองหอมใส่มะเขือเอลงไปเสียดายบ่มียอดมันต้องเอายอดบ่ต้องคนเอามาหูกบ่ต้องคนเอามาครับครับมียอดมันใส่ี่แห้งคักเลยพี่น้อง แกงเห็ดพวกนอนบัางให้ใบมันใส่สดกินพร้อมบันนี้แซบบะเห็ดครับลูกอืมปรุงเรียบร้อยแล้วคือหอมแถล้บบันนี้หอมบ่พี่น้องแกงเห็ดพวกกินแรงบ่ได้ใส่ักเพ็ดลายบัยานไดย่านหนองที่เอยวกินน้ำบ่ได้หอมแล้วหอมแล้ว แจ้งเห็ดพวกใส่อันมักให้หรือว่ามักไอ้มะละขี้นกบ่เขาเอินเนาะน้องปิ่นเอินมักให้แจ้งเห็ดตับใส่มักให้ภาษาเมยแจ้งเห็ดพวกใส่มักให้พี่น้องโอ้ยพูดน่ะตาแซ่บคักสภาพขาใหญ่ ให้นังกินมากไหมผู้เดียว <c oughs> แกงเห็ดพวกกลับออกมาอีหยังอันนี้ใส่มากนะใส่ไอ้ตากำลังกินบ่เงยขึ้นได้แห่นังกระไรเออผู้เบาอย่างนังกหลังคมเนี่แซ่บบ่แซ่บบ่อเออ,อผู้น่ากินเบิดแล้วอง,งุนมาก,กินกับแก้วมังก,กรให้เพ่นหลายพอดกินบเบิดกับคันเล่นแบบนี้ ต้องให้เธอละน้อยกินพอดีอิ่มเยี่ยมบูเวแล้ววันนี้นนะเบีแล้วทิมอือซะไปทิมใช้ยขยะผู้ใดพาเห็ดจังสั้นใส่ขยะเด้ออืมใ่้ละขยะวันนี้พี่พี่ขยะอยู่พี่พี่ทางดำมันก็ได้นะ่ะ ได้กระทางดำอ,นะดอ้อยแม่นะตัดอ้อยไปปุ๊กยังพันได้ปุ๊กยื่จนสีขึ้นคากระหูล่ะพี่แนวที่ <c oughs> มีแม่ทิมเส้นนี้ไหมหลกทจิ้มอื้อเส้นนี้ไหมนีกระหูดำแม่นี่อ้อยกันจนเหี่ยวละ่ะตัดไปปุ๊กอืมพี่แม่ฮันเดอร์ไปไปนัง่งวันนี้นั่งใส่พัดลมงี้ก็ลืมยาวแล้วผลละถ้าพอขึ้นมาผลละจังตัด เสียงเคยดจะนาห้องแอสเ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 อดมวเมวประเทศเราแมวเมวเมวยาดื้อยาดื้อกัดดื้ออีหยังวันนี้อีหยังวันนี้นอนเล่้นกับเมียวพูน่ะพูน่ะขหญนนี่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว ếch nhang bà nì, si chụp mèo bà vào nè, bỏ chụp được ẹ đơ Áp nam hay là là mèo cả đời. Lúc ừ. Nè nè, à, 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 Bà à, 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 đơ bà อียงหั่นล่ะเจ้าของเฮ็ดเลอะเถอะเอ้กัเพื่อนละกินหอมงุยๆแล้วน้องมาซิมาซิมกันคุน่ะอาแซ่บให้ซิมกันด้ อ๋อคมๆหวานๆไหมพี่น้องพูดนะขามันนีชิน้นยั้มปึ๊ดปุ๊ป๊ดปุด๊เดี๋ยวท่าน้องที่เอามาค่อยกินข้าวแรงพร้อมกันแกงเห็ดพวกสุกเรียบร้อยแล้วเอาก็ะชมันนึ่งเข้าเบิ้งหม้อน,นึ่งเข้าพี่น้องอันนี้เป็นหม้อน,นึ่งเข้าเอามาแต่บ้านเด้นี่พี่น้องพูดนะ หม้อนึ่งข้าอันนี้ข้าเจ้าเห็ดให้หวดเข้าวหม้อนึงมีซื้อนำมันหานข้า,าอ่าพี่น้องสังเกตได้บออยู่บ้านน้องปิน่นอยู่เฮือนของแม่เท่าแม่สีใส่หม้อแบบนี้ละ่ะข้าวเดี่ยวได้พี่น้องนึงเข้านะ่ะหอนไว้ไวน้นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเอาไปน้องเบิรงกันเด้อ นี่มันเป็นแบบนี้ข้าวเดียวหอนเราก็เอาน้ำใส่ทางในแล้วก็ใส่ทางนอกตั้งใส่แบบนี้เลยนี่หอนเร็วเร็วแบบเดียวเข้าสุกไหมเดี๋ยวถ้าเบิ่งข้าความหอนมันขึ้น <c oughs> เดี๋ยวมาเบิ่งความหอนมันพี่น้องพูดนะ อันนี้บวมีผิวบ่มมีออกเลยเนี่ยนี่บมีควันออกมาเลยมันสิเก็บความหอนขึ้นเลยท่วนอ่อท่วนๆใส่เข้าหอมๆกินกับแกงเห็ดพวกหน้าตาแกงเห็ดพวกใส่มาให้ออกคมๆมหวานๆแล้วก็มีต้มปลาอันนี้เขาต้มขาญใ่ สว,ส,สวัสดีค่ะ,คะเลขโรงเรียนแล้วหรอคะน้องเอกน้อยเลกโรงเรียนแล้วเอามาคุยกับป้ากับลุงแม่ไปอย่างมากินข้าวบันนี้มามานั่งโลกกินข้าวมาลงมากินข้าวแต่เวนอ่ะค่ะหย่ซ้อนเขาเอาซ้อนตักครับเขาไม่ได้ให้เอามือจกค,ครับนั่งลงนี่ลรอนั่งกินขา้าวเลกโรงเรียนมาบ่เลกโรงเรียนมาพอดี เี่ยวก็เลยมากินข้าวกินข้าวค่ะไปลูป้ากับลุงกินข้าวกว้างมือกว้างมือนี่อะไรกว้างมือป้ากับลุงกินข้าวป้ากับลุงมากินข้าวน้ำกันเด้จ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันกินข้าวแรงกับชาย่ยกับน้องพี่เอ๋อเอลทีเอาข้าวมาล็อกแก่งยิ้พวกปลาเปิ้ลเอามาฟาดกันได้เนี่ย อฮ็ดยังซ้ำคับโนน่นครับเขาเหนียวอ่อนๆเก่งหิดพวกสดเบอรกันดูหวานแล้วหวานเยี่ยมอืมรสขั้นไม่ตักฮะอ้เก่งมากเลยตบมือหน่อยครับ

แก่แกเห็นพวกนหอนเข้านอนขอาว้างแล้วฝากซ่องก่อนพี่เดียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ให้แม่ปิ่นน้องดีแอลได้นะคะายลา สวัสดีครับก่อนพี่ดีเอสวัสดีละเราทำดีๆทำดีๆยกมือขึ้นยกขึ้นตรงสูงยกขึ้นตรงสูงสวัสดีค่ะ